น่ำเทียนby Khanta ครับเกือบเก้าสิบ
ถุงหิ้วฮีโร่เหนียวใส ใส่อะไรก็ขายดี มั่นใจใช้ฮีโร่ ย่านอ่อนนุช ถ้าเอ่ยถึงร้านอาหารจีนเก่าแก่ที่มีรากจากเพชรบุรี หลายคนต้องนึกถึงร้านน่ำเทียน ตำนานกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี ที่สืบทอดรสชาติแบบกวางตุ้งแท้ๆจากรุ่นสู่รุ่นนี่ไม่ได้เป็นแค่ร้านอาหารธรรมดา
ที่นี่
แต่เป็นความทรงจำที่เคยเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเสวยในวังยังคงอยู่ตรงนี้
และ
ให้คนอ่อนนุชได้ลิ้มรสในราคาย่อมเยาคุ้นเคยในชีวิตประจำวันอย่างข้าวผัดหมูแดง
เมนู
ราดหน้า บะหมี่ซี่โครงหมูนึ่งเต้าเจี้ยว หรือแม้แต่ผัดซีอิ๊วที่กลิ่นหอมกระทะเป็นเอกลักษณ์ ทุกจานคือฝีมือที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานนอกจากอาหารที่นี่ยังเป็นเจ้าแรกในไทยเมนูง่ายๆแต่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าบรรยากาศร้านเรียบง่ายเหมือนสตรีทฟู้ดจีน
นอก เม บรรย เป็น
อบอุ่น เหมาะกับการกินกับเพื่อนฝูงหรือครอบครัวไม่มีที่จอดรถ
แม้
แต่คนก็ยังแวะเวียนมาไม่ขาดสาย เพราะรสชาติและความเก่าแก่คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ นี่แหละค่ะ คือความงามของกาลเวลา น่ำเทียน จากรุ่นสู่รุ่นกว่าเกือบศตวรรษที่ยังคงเสิร์ฟความทรงจำบนจานจนถึงวันนี้ค่ะ
น่ำเทียนby Khanta ครับปัจจุบันก็เกือบเก้าสิบเริ่มจากคำว่าน่ำเทียนเนี่ยคือจะเป็นร้านของตระกูลผม ชื่อว่าภัตตาคารน่ำเทียนอยู่จังหวัดเพชรบุรี ทางร้านเราเนี่ยยังรักษาอาหารให้เป็นอ่าเป็นกวางตุ้งโบราณเหมือนเดิม ถ้าใครอยากรู้ว่าอาหารกวางตุ้งโบราณเนี่ยมีความแตกต่างจากอาหารจีนปัจจุบันหรือกวางตุ้งปัจจุบันยังไงเนี่ยก็อยากให้มาลองดูนะครับเปิด สิบเอ็ดโมงเช้าปิดสามทุ่มครัวเริ่มปิดครัวเริ่มเก็บสองทุ่มครึ่งครับผม
อร่อยขนาดนี้อยากจะสั่งกลับไปฝากคนที่บ้าน น่ำเทียนก็ใช้ถุงหิ้วฮีโร่ เพราะหยิบง่าย หยิบสะดวก ใสสะอาด ออเดอร์เยอะ หนักแค่ไหนก็เอาอยู่ ได้มาตรฐานทุกถุง
ถุงฮีโร่สะอาดเหนียวนะครับแข็งแรงทนทาน สามารถบรรจุของได้เยอะนะครับไม่ต้องห่วงนะครับใส่ของได้เยอะจริงๆ Delivery ได้ไปเนี่ยไม่ต้องกลัวถึงมือลูกค้าแน่นอนครับ
ถุงหิ้วฮีโร่ เหนียวใส ใส่อะไรก็ขายดี มั่นใจใช้ฮีโร่